ทำไมน้องลงคลิปน้อยจัง
ทำไมพี่ลงคลิปน้อยจัง
ทำไมพี่ลงคลิปน้อยจังฮะ
ทำไมลงคลิปน้อยจังอ่ะ1คลิปต่อสัปดาห์มันน้อยเหรอวะ
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมมารุก็เรื่องที่นำมาพูดวันนี้ก็คือ เรื่องที่ว่าทำไม 1 อาทิตย์มันมีคลิปอัพลงแค่ 1 คลิป แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆ แบบพากย์ trailer เล่นเกมไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ1นาที30วิ3นาที50วิอะไรอย่างเงี้ยก็คือ 1 เลยคือคอมที่ตัดต่อสเปคไม่ค่อยดี แล้วก็คนที่ตัดต่อมันมีแค่ 2 คน แล้วก็พยายามลงคลิปให้มันต่อเนื่องก็คือ 1 คลิปต่อสัปดาห์นี่คือสุดๆแล้วแบ่งกันตัดแล้ว อันนี้คือสุดๆแล้วจริงๆ ก็เนื่องด้วยว่าบางทีเนี่ยตัดแล้วคอมมันค้างโปรแกรมดับอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือมันลำบากมากๆตอนตัด หรือบางทีใส่เอฟเฟกต์ไปเนี่ยใส่เอฟเฟกต์เสร็จค้างเลยโปรแกรมดับอันนี้แค่ใส่เอฟเฟกต์นะ อันนี้แค่ตอนใส่เอฟเฟกต์ยังไม่ได้แบบตั้ง keyframe อะไรนะ ใส่เอฟเฟกต์เสร็จตั้ง keyframe ต่อ ก็เดี๋ยวถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยใส่เอฟเฟกต์มันทำยังไงตั้ง keyframe คืออะไร เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะฮะ แต่ตอนนี้ขอบ่นอันนี้คลิปบ่นเลย ขอคลิปเดียวบ่นอันเดียวหนึ่งแล้วคือคอมสเปคไม่ดีแล้วเวลาตัดต่อมันลำบากมาก 2 คนตัดมีแค่ 2 คน แต่คนอัดคลิปเนี่ยแม่งอัดคลิปกันแบบ นะ แล้วก็ไอสาเหตุที่พากย์แค่ trailer เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่ว่า คือพากย์แค่ trailer ก็โดนลิขสิทธิ์แล้ว และทีเนี้ยถ้าจะให้เรามาพากย์เป็น EP เลยอะถามว่าเคยพากย์เป็น EP ไหมก็เคยแล้วมันก็ติดแดงใช่ติดแดงติดแดงแบบช่องแดงเผือกเลย มันเสี่ยงว่าช่องจะบิน คือบางช่องเนี่ยติดแดงอันเดียวสามารถบินได้เลยนะ คือแบบช่องหายไปเลยหรือบางทีอาจจะแบบติดแดง 2 อันบินอะไรอย่างนี้ แต่คลิป trailer เนี่ยทำมามันติดเหลือง ติดเหลืองคืออะไรติดเหลืองคือสร้างรายได้ไม่ได้ ก็คือติดเหลืองปุ๊บถ้าเราเปิดสร้างรายได้เนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ตังค์จาก YouTube แต่ว่าก็ลงคลิปได้ตามปกติ คือลงคลิปไปเฉยๆแต่ไม่ได้ตังค์อันนี้คือติดเหลืองถามว่าติดเหลืองมันติดได้ยังไง ก็คือ 1 เลยคือลิขสิทธิ์ตัวนี้เลยลิขสิทธิ์ 2 คือมันเป็นเนื้อหาที่ไม่ตรงกับกฎของ YouTube อย่างเช่นแบบมีปืนอยู่ในคลิปมีมีดอยู่ในคลิปอะไรอย่างนี้ ก็คือจะเห็นบางช่องเขาใส่เซ็นเซอร์กุญแจมือเซ็นเซอร์มีดอะไรอย่างนี้ ถ้าหาดูหลักๆ ก็คือแบร์ฮักก็ลองไปหาดูในช่องแบร์ฮักได้ มันจะมีบางช่วงที่พี่เขาเซ็นเซอร์ตัวมีดหรือกุญแจมืออะไรไว้อยู่อันนั้นคือหมดไปแล้วประเด็นคลิปเหลืองทำไมลงคลิปแค่ trailer มาอีกประเด็นหนึ่งทำไมคลิปเกมลงแค่ไฮไลท์คลิปไฮไลท์เกม อันนี้เหตุผลเดียวกับไอ้ทำไมอาทิตย์หนึ่งลงคลิป1คลิปเลย ก็คือตัดต่อไม่ไหวจริงๆ คือต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าไอ้คลิปที่เราตัดมาเนี่ยเราจะ render กันเป็น 4K คือลองไปย้อนดูคลิปที่เราเคยลงได้คือส่วนใหญ่จะเป็น 4K หมดเลย เพราะว่าเราอยากให้คลิปมันออกมาชัดที่สุดเท่าที่มันจะชัดได้ เราก็เลย render มาเป็น 4K แล้วตอนอัดคลิปเนี่ยเราก็อัดให้มันเป็นไฟล์ที่มันชัดที่สุด ซึ่งตอนอัดเนี่ยแน่นอนว่ามันอัดได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนมาตัดเนี่ยด้วยความที่สเปคคอมของคนที่ตัดเนี่ยมันตรงๆเลยคือกากก็ด้วยความที่ว่าซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันเป็นขอพูดชื่อรุ่นเลยนะ ขอพูดชื่อรุ่นเลย มันเป็นรุ่น Acer Veriton M4620G-U ซึ่งเป็นตัว i7 3770 แล้ว RAM 8 GB Hard Disk 1 TB ทีเนี้ยก็มีปัญหาอีกตรงที่ว่าการ์ดจอมันเป็น on board ก็เลยไปซื้อตัวการ์ดจอใหม่เป็น RX 580 4 GB ของตัว Sapphire ก็ซื้อมา แล้วก็เปลี่ยน power supply อีกตอนแรกเป็น 300 วัตต์ ก็เปลี่ยนเป็น 600 วัตต์ แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเมนบอร์ดด้วยตัวเมนบอร์ดกับ CPU มันเก่าด้วย บางคนอาจจะแบบ เฮ้ยพี่ไอ้น้องแบบ i7 3770 มัน i7 เลยนะ มันทำไมใช้ไม่ได้ล่ะ i7 นี่มันแรงนะ คือต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่ามันคือ i7 ก็จริงแต่มันเป็น Gen 3 i7 Gen 3 คือมันจะแยก Gen นะ CPU คือตอนเนี้ยออกมาล่าสุดคือ Gen 10 มันจะออกแบบ 1 ปี 1 Gen แล้วตอนนี้ Gen 10 แต่ที่ผมใช้อยู่มันคือ Gen 3 ก็คือของ 7 ปีก่อน 10 ลบ 3 เหลือ 7 7 ปีก่อน มันเท่าๆกับตอนนั้นเลย i7 ออกมาแล้วกี่ปี ตอนนี้ล่าสุดมี i9 ออกมาใช่ไหมปีก่อน ปีก่อนคือ i9 แล้วก็มา 7 2 ปีก่อน 3 ปีก่อน เนี่ย คือมันเอาง่ายๆ คือสเปคมันไม่ใช่สเปคที่ดีอะไรขนาดนั้น ถ้าถามว่าให้เทียบกับตัวปัจจุบันที่รู้จักกันให้เทียบกับค่ายแดงเนี่ย ได้ประมาณตัวไหนก็คือตัวคือ Ryzen 5 2500 ประมาณนั้น ก็ไม่รู้อันนี้มาบ่นเรื่องสเปคคอมหรืออะไร แต่ที่แน่ๆคือเรามากลับเข้าประเด็นเดิม เราอัดคลิปมาแล้วใช่ไหม เอามาใส่โปรแกรมตัด ตัดไม่ได้ เพราะว่าคอมมันกากด้วยความที่ว่าขนาดแค่ตัด trailer ของอนิเมะตัด 4K แค่ใส่เอฟเฟกต์ใส่ sound ใส่อะไรนิดเดียวมันก็ค้างจนโปรแกรมมันแทบจะดับอยู่แล้ว คือแบบกด preview ตอนอัดอะตอนตัดต่อกด preview ตอนตัดต่อ มันภาพค้างไม่ขยับไม่มีเสียงขึ้น คือต้องตัดต่อเสร็จแล้วก็ปล่อยค้างไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาเปิดดูว่ามันได้ไหม ซึ่งถ้าไม่ได้ อันนี้ก็จะเสียเวลาไปอีก เพราะว่าตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ต้องรอประมาณ 10-20 นาทีเพื่อให้คลิปนั้นอ่ะมัน render ในตัวโปรแกรมเสร็จ แล้วก็มาตรวจเช็คว่ามันได้ไหม ตรวจเช็คไปตรวจเช็คมาไม่ได้ก็ต้องซ่อมใหม่พอตัดซ่อมเสร็จก็ต้องรออีก 10-20 นาทีว่ามันโอเคไหม อันนี้คือปัญหาหลักๆเลยที่ คลิปมันออกมาช้าแล้วก็น้อย ก็ขอบ่นไว้แค่นี้ละกันนะฮะ ก่อนที่มันจะยืดไปกว่านี้ ก็น่าจะตอบปัญหาของหลายๆคนได้แล้วนะว่า ทำไมมัน1อาทิตย์เนี่ยคลิปมันน้อยจัง นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามันได้คอมที่สเปคดีกว่านี้ก็ผมก็จะพยายามตัดคลิปให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้ถึงมันจะตัดคลิปได้บ้าง แต่ก็จะพยายามตัดนะถึงมันจะตัดได้น้อย ก็ขอบคุณที่รับฟังผมบ่นจนจบนะฮะ ขอบคุณฮะ